คุณผู้ชมมันเป็นที่รักทุกท่านครับกระทะไฟฟ้ารุ่นโบราณแบบนี้ซึ่งเป็นกระทะไฟฟ้ารุ่นแรกๆกันเลยทีเดียวรุ่นแบบนี้ยี่ห้อนี้คือใช้อึดใช้ทนมหาอึดกันเลยทีเดียวสำหรับใบเก่าที่ผมเคยนำมารีวิวให้กับคุณผู้ชมชมทุกวันทุกวันนั่นนะครับ11 ปีฝ่าๆกันเลยทีเดียวทุกวันนี้ก็ยังไม่เสียนะครับแต่พิจารณาแล้วนะครับน่าจะหมดวาระปล่อยเขาพักผ่อนให้เขาปลดระวางไปได้แล้ว 11 ปีที่ใช้มาก็ถือว่าเขาสุดยอดนะครับเพราะผมก็เผลอเรอปล่อยเขาไหม้ไปประมาณ 5-6 ครั้งจนหูจนอะไรต่างๆหายหมดแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มซี่โครงหมูใส่มะระมะระยัดไส้ไหนคุณผู้ชมนะครับน่าทานมากๆกันเลยทีเดียวนะครับฉลองกับกระทะใหม่ใบใหญ่ๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับน่าทานกันสดๆกันเลยทีเดียวสำหรับต้มมะระสดน้ำร้อนๆได้แรงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงบางวันก็ฝนตกบางวันก็แดดออกบางวันก็หนาวๆนะครับฝนปล่อยกันตลอดทั้งวันและตกกันตลอดทั้งคืนก็มีนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทำให้บางท่านนะครับสุขภาพร่างกายก็อาจจะรับไม่ทันนะครับอาจมีเป็นหวัดเป็นอะไรกันบ้างนะครับดูแลสุขภาพนะครับทานอะไรที่ร้อนๆนะครับดื่มน้ำร้อนๆนะครับอย่าไปดื่มน้ำเย็นช่วงนี้นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะว่าอากาศนี้รู้สึกสับสนเหมือนกันประเทศไทยเราทุกวันนี้นะครับอากาศไม่แน่ไม่นอนกันเลยทีเดียวสิ่งที่แน่นอนคือมะระยัดไส้วันนี้อร่อยแน่นอนมาครับ